ส่วนข่าวนี้นะคะเป็นภัยใกล้ตัวนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะเป็นภัยกับเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายค่ะโดยตำรวจสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายนะคะได้จับกุมสองผู้ต้องหาคาด่านตรวจเลยล่ะค่ะโดยยึดธนบัตรปลอมห้าใบนะคะซึ่งเป็นธนบัตรในราคา หนึ่งพัน บาท
อืม
หลังตระเวนไปซื้อของเพื่อหวังเงินทอนสารภาพด้วยนะคะว่าไปซื้อธนบัตรปลอมมาจากร้านเหล้าในกรุงเทพนี่เองค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงราย ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีมานพเสนากูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายและพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์จิตประสานรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายได้ประสานงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่จันและสถานีตำรวจภูธรเทิงเพื่อสืบสวนแล้วก็ติดตามจับกุมผู้ต้องหาที่ใช้ธนบัตรปลอมในพื้นที่ สืบเนื่องจากนะคะสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายได้รับแจ้งจากผู้เสียหายหลายรายว่ามีผู้ก่อเหตุใช้ธนบัตรปลอมชนิด หนึ่งพัน บาทในการซื้อสินค้าเจ้าหน้าที่จึงทำการสืบสวนจนทราบว่าผู้ต้องหาใช้รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุและก็กำลังมุ่งหน้าไปยังพื้นที่อำเภอเทิงจึงประสานกับตำรวจสถานีตำรวจภูธรเทิงให้ตั้งจุดตรวจจุดสกัด ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้พบรถยนต์ต้องสงสัยบริเวณจุดสกัดบ้านหงาวตำบลหงาวอำเภอเทิงจึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นและสามารถจับกุมตัวนาย เอ นามสมมุติอายุไม่น้อยแล้วนะคะอายุหกสิบ
ค่ะ
ปีแล้วก็นาย บี นามสมมุติอายุ สี่สิบสี่ ปีพร้อมของกลางเป็นธนบัตรปลอมชนิด หนึ่งพัน บาทจำนวน ห้า ใบแล้วก็เงินสดที่เหลือจากการใช้จ่ายรวม หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบ บาทโอ้โหไม่รู้ว่าไปแลกมากี่ใบแล้วนะคะมีเงินสดเนี่ยเกือบ
อา
สองหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
จากการตรวจค้นรถยนต์นะคะยังพบสิ่งของที่ผู้ต้องหาอ้างว่าใช้ธนบัตรปลอมซื้อมารวมถึงใบเสร็จสินค้าและก็ตั๋วรถโดยสารซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดไว้ทั้งหมดเพื่อเป็นพยานหลักฐานค่ะทั้งนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพว่าได้ซื้อธนบัตรปลอมจำนวน ยี่สิบ ใบ
ค่ะ
ยี่สิบ ใบนะคะมาจากชายไม่ทราบชื่อในร้านเหล้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครด้วยราคา สามพัน บาทแต่ถ้าเป็นธนบัตรจริงนะคะคุณผู้ชม ยี่สิบ ใบก็คือ สองหมื่น บาทก็ดูจะสอดคล้องกับเงินสดที่ตรวจยึดได้มาก็คือ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น แปดพัน กว่าบาทนั่นเองนะคะ
อืม
แต่ว่าเขาซื้อมาเพราะว่ารู้ทั้งรู้ว่าเป็นของปลอม ก็ซื้อด้วยในราคาที่ถูกคือ สามพัน บาท แล้วก็นำธนบัตรปลอมดังกล่าวมาใช้ซื้อของในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย โดยมีจุดประสงค์เพื่อหวังได้รับเงินทอนเป็นเงินสด ซึ่งไม่รู้ว่าเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายเนี่ยหันกลับไปดูนะคะ เออสงสัยว่าขายให้กับสองคนนี้ คือต้องแบบว่าเสียใจเสียดายเงินมากๆเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าเหมือนเอาเงินเนี่ยเสียทั้งของเสียทั้งเงินจริงๆไปให้เราคนร้ายทั้งสองคนนี้ค่ะทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายพร้อมของกลางทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงรายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็เตรียมขยายผลเพื่อสืบสวนหาแหล่งที่มาของธนบัตรปลอมต่อไปไม่รู้ว่าไปทำที่ไหนมาบ้างแล้วก็ไม่รู้นะ
อืม นั่นน่ะสิ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยน่าจะพวกมิจฉาชีพแบบเนี้ยเยอะมากค่ะคุณแคท เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเวลาเราเข้าร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
อะยกตัวอย่างง่ายๆ เราเข้าเซเว่นอีเลฟเว่น
อืม ค่ะ
ดิฉันยื่นแบงค์พันไปปุ๊บเนี่ยน้องพนักงานเขามีวิธีในการตรวจเดี๋ยวนี้ง่ายมาก ด้วยปากกาเพียงแค่แท่งเดียว
ใช่ อืม
ก็ยังเคยคุยกับพนักงานในร้านสะดวกซื้อว่าน้องจ๋าเดี๋ยวนี้ต้องตรวจกันแบบนี้แล้วหรอ <laughs> ของพี่ของจริงไม่ใช่ของปลอม
เอาแต่เขาทำถูกแล้ว
ใช่แต่ว่าคือเขามีวิธีที่ต้องตรวจสอบคือปกติเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม อ่า
น้องก็จะหยิบปากกาแล้วก็ขึ้นมาขีดไปที่แบงค์แล้วก็ดูน่าจะดูว่าสีเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาก็จะมีวิธีการตรวจสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีจุดสังเกตหรือว่าใช้อุปกรณ์ในการตรวจสอบเวลาคนที่มาซื้อของเนี่ยแล้วเอาแบงค์พันยื่นให้อย่างน้อยๆเนี่ยสังเกตแล้วก็ตรวจสอบกันให้ดีก่อนโดยการบางทีเนี่ยเ,
ใช่ อืมอืมอืม อืม
อ่อเบื้องต้นอาจจะยกขึ้นมาส่องดูจับเนื้อกระดาษนะคะเพราะว่าเนื้อกระดาษเนี่ยธนบัตรจริงเนี่ยจะมีเนื้อกระดาษที่แน่นแล้วก็ทนทานไม่ยุ่ยง่าย
อืม
ลายพิมพ์นูนเนี่ยเห็นบอกว่าสังเกตลายพิมพ์นูนเช่น เอ่อพระบรมฉายาเอ่อสาธิสลักษณ์นะคะแล้วก็คำว่ารัฐบาลไทยเนี่ยเมื่อสัมผัสด้วยปลายนิ้วจะรู้สึกสะดุดคือมันจะนูนขึ้นมา
อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าดูได้ด้วยตาตัวเองในเบื้องต้นค่ะและเห็นว่าเวลายกส่องเนี่ยลายน้ำและภาพซ้อนเนี่ยมันจะเห็นชนิดราคานะคะที่มันโปร่งเขาเรียกว่าโปร่งแสงชัดเจนด้วย
อืม ค่ะ
แถบสีเองก็จะมองเห็นแถบสีทองที่ฝังอยู่ในเนื้อกระดาษเมื่อยกส่องกับแสงก็จะเห็นเป็นเส้นตรงและมีข้อความ หนึ่งพัน บาทด้วยเออมันก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราสามารถที่จะเอ่อทดสอบได้ในเบื้องต้นแต่ว่าวิธีการที่สะดวกที่สุดเนี่ยปากกาเลยค่ะขีดไปปุ๊บเนี่ยรู้ทันที
อืม อืม อ่าบางทีมันก็ต้องมีการลงทุนกันบ้างนิดนึงนะคะแต่ว่าเอ่อหลักการง่ายๆเลยเวลาคนมาซื้อของเราบางทีเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่า
อ่า ค่ะ
เป็นคนไม่คุ้นหน้าคุ้นตาหรือเปล่าเพราะว่าคนที่มาก่อเหตุเนี่ยส่วนใหญ่นะคะเขาก็คือจะมาจากพื้นที่อื่นแล้วก็จะไปก่อเหตุในพื้นที่ต่างๆกันเนี่ยแล้วเราก็แอบสังเกตดูนิดนึงแล้วก็ดู
ค่ะ อืม
ลักษณะท่าทางมีพิรุธอะไรหรือไม่ด้วยนะ
ค่ะ